มาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ขู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนุลซาวคอมเมนต์ผมมาเข้าก็ว่าสบายดีสู่คนพอคอยแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสิพามากินยำหอยนางรมครับผมยำหอยนางรมนะครับนี่เทกันเลยนะครับผมยำหอยนางรมนะครับ ใส่สายบัวนะครับผม ยำหอยนางรม ลองเบิงพี่น้องลองเบิง แซ่บบ่เจ้านี่แซ่บบ่บ่ได้เฮ็ดเองนะครับผมลิงเล็กซื้อมา <laughs> นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ยำหอยนางรม60 บาทครับผมลิงเล็กซื้อมา60 บาท <laughs> บ่ได้เฮ็ดเอง มี ผักสลัดคอสมีถั่วพูมีแตง มีผักหอมรวมนะครับผมผักหอมรวมสั่งมาแต่บ้าน หมูในโรงงานเพิ่นสั่งมา มาเด้อครับพี่น้องจอดจานน้องลิงเล็กกินน้ำเก๊กฮวยไปก่อน ลองคอลองคอ ก่อนสิกินยำกินยังก็ได้มาพี่น้องคำแรกแหกมัน มาเด้อพี่น้องโอ้ยใส่สอนคือผู้ดีแต่น้องเฮ้อ <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อ จดคักเถอะล่ะมา ผักหอม หอมกลิ่นมันจะคือหอดบาน ต้องสั่งมาแต่บ้านเด้ครับ อยู่ฝั่งซ้าย แซ่บครับพี่น้องแซ่บ คำหนึ่งผ่านไป คำสองตามมา แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ เรียกว่าเอารสจัดเป็นให้พริกหลายๆ อยู่บ้านกินกับ ข้าวเปียก ก๋วยจั๊บเวียด กินกับเฟอก็ได้เฟอก๋วยเตี๋ยว <laughs> เฟอบ้านเล็กๆเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเฟอ ตัวผู้ไหมน้อยๆ <laughs> แต่งกันหน่อย เจ้าไม้ได้ผลมาขายนะ แซ่บพี่น้องแซ่บ หอยนางรมความจริงต้องกินกับยอดกระถินมันค่อยเข้ากัน แต่ว่ายอดกระถินบ่มี มื้อหน้าลิงเล็กไปซื้อนำเพิ่นอีกเพิ่นยำแซ่บครับ แต่ว่าหอยลูกบ่ค่อยใหญ่ ถ้ายำลูกใหญ่ๆคงสิแซ่บ ยำเต็มปากเต็มคำนะแม่ แต่นี่ลูกบ่ค่อยใหญ่ ถ้าพิเศษก็120 ตอนนี้ลิงเล็กเอาธรรมดา 60 บาท ขนาดทดลอง มื้อแรกยังมันบ่แซ่บนะ ก็เลยสั่งทดลองก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสั่งพิเศษ เฮ็ดสะอาดเฮ็ดแซ่บอยู่ครับ โอ้ คำสุดท้าย เบิดแล้วครับ ตอนหอยเบิดแล้ว สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลิงเล็กก็สิขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อครับผม ลิงเล็กก็ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะมาส่งให้ลิงเล็กนะครับผม สำหรับมื้อนี้พอส่ำนี้ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกับลิงเล็กใหม่ บ๊ายบายครับผม